เนื่องจากตอนนี้นะคะ TikTok ก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการทำต้องบอกเลยค่ะว่าทำง่ายแล้วก็ปลอดภัย แล้วที่สำคัญนะคะยังรอยอดไม่นานด้วย กล้าการันตีเลยนะคะว่า หนึ่ง นาทียอดวิวเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เห็นแล้วสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีปั๊มวิวไลฟ์สด TikTok ค่ะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ TikTok ก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการทำต้องบอกเลยค่ะว่าทำง่ายแล้วก็ปลอดภัย ส่วนขั้นตอนการทำนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะ ไปแอดเพื่อนกันก่อนเลยค่ะที่โปรแกรม ไลน์ พิมพ์ at sign follow mk นะคะ จะเป็นบริการจากทางร้าน Special Fast ค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเริ่มแชทคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ ในส่วนของวันนี้อุ้มจะใช้บริการปั๊มวิวไลฟ์สดใน TikTok นะ และนี่ก็คือราคาวิวไลฟ์สด TikTok นะคะทุกคน เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ดวงตาค่ะ สูงสุดก็คือ หนึ่งหมื่น ดวงตา หากใครต้องการมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะ แล้ววันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการ หนึ่งร้อย ดวงตาค่ะ จำนวน สามสิบ นาทีค่ะ ในการไลฟ์สด พอเราเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้กับเรานะคะ เป็น คิว อาร์ code เอาไว้จ่ายเงินนั่นเองค่ะ เมื่อทุกคนนะคะ โอนเงินเรียบร้อยเนี่ย ก็อย่าลืมแจ้งสลิปแบบนี้นะคะ แอดมินเนี่ยเขาจะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มจะสอนวิธีการคัดลอกลิงก์ส่งให้แอดมินเพื่อทำปั๊มวิวไลฟ์สด TikTok ค่ะ เริ่มจากนะคะ เราก็ไปเปิดโปรแกรม TikTok ขึ้นมาค่ะ
แล้วก็กดรูปบวกด้านล่างค่ะ
จากนั้นนะคะก็ให้กดคำว่า Live ด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีเขาดาว สาม สอง หนึ่ง นะคะ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เพื่อนๆกำลังเริ่มไลฟ์สดใน TikTok กันอยู่นะคะ จากนั้นนะคะก็กดปุ่มแชร์ด้านล่างค่ะ แล้วก็มองหาคำว่า Copy Link เท่านี้นะคะเราก็จะได้ลิงก์เนี่ยไปส่งให้แอดมินได้แล้วค่ะ นำลิงก์ที่ได้นะคะมาส่งให้ในแชทแอดมินแบบนี้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มปั๊มไลค์นะคะ แอดมินก็จะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนของอุ้มนะคะ ยอดเดิมก็คือ สอง ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มทยอยเป็น ห้า วิวแล้วค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดวิวขยับไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ วิวแล้วค่ะทุกคน ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้ยอดขึ้นไวมากๆ ระบบพรีเมียมสุดๆค่ะ ตอนนี้วิวไลฟ์สดนะคะ ก็ทยอยขึ้นอย่างเรื่อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า วิวแล้วค่ะทุกคน ซึ่งจริงๆนะคะ เราซื้อไว้แค่ หนึ่งร้อย ดวงตาเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ดวงตาวิวไลฟ์สดเนี่ยขยับไปอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วค่ะ แล้วพอยอดครบนะคะ แอดมินก็จะมีการส่งงานแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นบริการที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนปั๊มวิวไลฟ์สด TikTok จากในคลิปนะคะก็จะเห็นว่าจำนวนคนดูไลฟ์สดเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงๆนะคะ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้เนี่ยทำได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอน ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมเลยในการเพิ่มวิวไลฟ์สดให้กับเรา ดังนั้นนะคะมั่นใจได้เลยค่ะว่างานที่ได้ไปมีคุณภาพ แล้วก็น่าเชื่อถือได้อย่างแน่นอนค่ะ ส่วนคนไหนนะคะสนใจแล้วก็กำลังมองหาร้านที่ดีแล้วก็เชื่อถือได้ นี่เลยขอแนะนำร้านนี้นะคะ เขามีชื่อว่าร้าน Special Fast ค่ะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE at sign follow mk รายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างจอนี้เลยค่ะ ซึ่งเวลาเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมพิมพ์ at sign ด้านหน้าด้วย ร้านนี้ก็เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ดังนั้นนะคะ จะว่างตอนไหนทักไปตอนไหนก็ได้เลยค่ะ เขามีแอดมินคอย support ตลอดเวลาเลย ในส่วนของวันนี้ก็คือต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ